สวัสดีครับผมมาพบกับพี่อึ่งอีกแล้วครับ วันนี้พี่อึ่งนะฮะนำซีรีส์5นะครับผมต่างปีต่างวัยครับ แต่ว่าความคงทนหรือว่าให้ความนิยมเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆครับ ต้องเป็นซีรีส์5ครับผม วันนี้ผมมีซีรีส์5 2 คันครับ คันขวามือของผมครับ เป็นโฉมใหม่นิดนึงนะฮะคันนี้ก็เป็น 530e นะฮะเป็นตัว Plug-in Hybrid ไมล์วิ่งมา 79,000 ครับ ปีผลิตเนี่ยปี 2017.2018 นะฮะผม คันนี้ยังเหลือนะฮะ BSI หรือว่า warranty ศูนย์นะครับผม ต้องบอกก่อนเลยว่าสวยมากๆ ภายในก็สวยนะฮะ หัวนุ่งหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดเลยนะครับ วันนี้ราคาโปรมาแล้วครับ ราคาที่คุณรอคอยว่าพี่อึ่งจะลดราคาตัวไหนครับ เอาไปครับ 1,499,000 จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ฟรีดาวน์เลยครับ มาดูความเก่าอีกนิดนึงครับผม เป็น 525 นะฮะ ดีเซลนะครับ ชุดแต่ง M Sport มาทั้งคันเลยนะฮะ wrap สีสติ๊กเกอร์นะครับผมสวยๆนะฮะ รอบคันมาเรียบร้อยคันนี้ ประวัติเนี่ยอยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต้องติดตามเลยครับว่าคันนี้นะลูกค้าไปทำอะไรมาบ้าง ราคาเดิมครับตั้งไว้นะฮะ1,090,000 บาทนะครับผมวันนี้ราคาโปรนะฮะเหลืออยู่ 969,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รถปี 2012 นะฮะ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเป็น rare item เลยหายากมากๆนะ เป็นเครื่องดีเซล 3,000 นะครับผมเอาละครับ ใครที่อยากจะดูคลิปเต็มๆครับ ต้องให้ไปติดตามดูในคลิปเลยครับผม ตามมาดูครับ สวัสดีครับ ผมมาพบกับพี่อึ่งครับ วันนี้นะฮะเอา BMG 30 ครับ ตัว 530e Plug-in Hybrid นะครับผม ปี 2017 ไมล์70,000 กว่าโลครับ warranty และ BSI เนี่ยหมดลงไปแล้วนะฮะ แต่ว่ามีรับประกันหลังการขายจากฟริกแมนครับผมนะฮะ 1 ปีหรือว่า 12,000 กิโลครับผม ซ่อมอู่ครับได้ทั่วประเทศไทยเลย 180 รายการเลยครับผม ราคาเปิดเลยนะครับผมเอาด่วนเอาไวเอาเร็วเลยนะฮะ ขอเป็นช่วงก่อนสงกรานต์นี้เลยครับผม 1,599,000 ครับผมราคานี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ล้นล้นท่วมท่วมเลยคันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปคุยด้านในดีกว่า ด้านนอกเสียงดังมากเลยปะ เอาละครับตอนนี้ผมเข้ามานั่งนะฮะข้างในนะฮะซีรีส์5ครับตัวนี้ก็เป็นชาร์จไฟบ้านได้นะครับแล้วก็เชื้อเพลิงก็จะเป็นเบนซินนะครับผมแล้วก็เป็นพวกนะฮะไฮบริดนะฮะในตัว 3 ระบบเลย คือถ้าเป็นตัว plug-in เนี่ยระบบแบบชาร์จไฟบ้านเนี่ยนะครับผมมันวิ่งได้นะครับไม่เกิน 30 กิโลเมตร เวลาเราชาร์จเต็มเรียบร้อยเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมมีสายชาร์จไปให้นะฮะชาร์จเต็มเนี่ยเหมาะกับคนที่วิ่งในเมืองมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกิโลไมล์นะครับ 79,667 กิโลครับผมการันตีไมล์แท้รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับคันนี้มาดูครับเป็นเบาะไฟฟ้าครับคู่หน้านะครับผม memory เบาะมีให้ฝั่งด้านคนขับนะฮะ2 mem ด้วยกัน นะครับผมมีระบบม่านหลังนะฮะอยู่ข้างแผงประตูนะครับผมแผงข้างนะฮะก็จะมีไฟ ambient นะครับผมนี่ครับสามารถปรับเฉดสีได้ประมาณ 60 เฉดสีด้วยกันนะฮะระบบไฟหน้าก็เป็นระบบแบบออโต้นะครับผมส่วนของลำโพงตัว Harman นี่ครับมาดูที่พวงมาลัยครับก็สามารถเชื่อมรับโทรศัพท์แบบไร้สายได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะฮะสายมือของผมเนี่ยก็จะเป็นตัวล็อก cruise control นะฮะล็อกความเร็วนั่นเองนะครับผมคันนี้ก็มาพร้อมกับปุ่ม cruise start นะฮะหน้าจอครับแนวตั้งครับหน้าจอก็ประมาณ 11 นิ้วนะครับนะฮะเดี๋ยวมาดูประวัติการ service ของเขาสักนิดนึงครับขึ้นมาแล้วนะครับผมเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยดีกว่าปี 2018 เดือน 10 วันที่ 17 ครับ 14,000นะฮะแล้วก็ปี 19 เดือน 4 วันที่ 26 นะฮะไปเปลี่ยน 25,000 เดือน 8 วันที่ 24 ครับ 32,000 19 เดือน 11 วันที่ 18 37,000 โลนี่ครับปี 2020 เดือน 2 วันที่ 11 ครับ 41,000 ปี 2020 เดือน 7 ครับวันที่ 15 ครับเปลี่ยนอยู่ที่ 46,000 นะฮะแล้วก็ปี 2020 เดือน 10 ครับ 51,000 2021 เดือน 4 ครับ 60,000 2021 เดือน 9 ครับ 64,000 2022 ครับเดือน 1 ครับ 68,000 นะฮะนี่ครับแล้วก็ปีนะฮะ2022 ครับเดือน 11 นะฮะวันที่ 1 ครับ 74,478 กิโลนี่คือประวัตินะครับผมนะในการ service นะครับผมมาดูที่ระบบแอร์ครับระบบแอร์ก็จะเป็นอุณหภูมินะฮะแยกซ้ายและขวานะฮะแรงลมแยกไปเลยครับซ้ายและขวาอีกต่างหากโอ้โหนี่เด็ดมากคล้ายๆซีรีส์7เลยครับเดี๋ยวมาดูนะฮะ ที่โหมดการขับกันเลยครับทั้งหมด 3 โหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะ Standard InDrive Visual นะฮะแบบ Comfort นะครับผมนี่นะฮะมีระบบการล้อฟรี Park Sensor นะครับผมมาให้ครบเลยหัวเกียร์ครับเป็นเกียร์แบบใหม่นะฮะเกียร์8 speed อยู่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น iDrive ใหญ่นะครับระบบเบรกก็เป็นเบรกไฟฟ้านะครับผมอ่ะนะครับผมสภาพสวยครับผมตัวนี้นะฮะตอนนี้ผมมองมานั่งอยู่ฮะอยู่ด้านหลังดูนะฮะอู้ด้านหลังนี่กว้างนะครับผมแล้วก็มีม่านบังแดดนะฮะไว้ให้นะฮะและหน้าตรงหน้าของผมนะฮะหลังเบาะเนี่ยนะครับผมมีจอมาให้อีก2จอครับนี่ผมลองเปิดปิดดูนะฮะหน้าจอก็ใช้คู่กับรีโมทครับเดี๋ยวจะมีรีโมทให้นะฮะเก็บไว้ด้านในนะครับผมหน้าจอนะฮะก็เล่นนะฮะเหมือนกับหน้าจอตัวใหญ่เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกับเอาละครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านท้ายครับด้านท้ายนะฮะเริ่มแต่กันชนเลยนะฮะนี่ครับก็มีเซ็นเซอร์นะรอบคันมาเลยสีดำสภาพสวยนะฮะ ไฟท้ายทั้งซ้ายและขวาครับไม่มีรอยร้าว 530e นะครับตรงรุ่นเลยนะฮะเดี๋ยวลองเปิดฝาท้ายดูครับฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายแบบนะออโต้ไฟฟ้าเปิดจากแผงข้างด้านในนะฮะแล้วก็เปิดจากรีโมทกุญแจได้แล้วก็เปิดจากด้านนอกนี่ได้ด้วยนะครับผมนี่ครับสวิตช์นะฮะเปิดปิดนะฮะฝาท้ายแบบไฟฟ้าเอามาดูครับด้านท้ายสวยแน่นอนครับด้านท้ายขอบยางไม่ฉีกไม่ขาดนะฮะสีสันเต็มเดี๋ยวลองปิดฝาท้ายดู อึ๊บลงมาโอ้ปิดแบบนิ่มนวลมากๆเลยนะฮะเอาเดี๋ยวมาดูนะฮะประตูทั้ง4บานนะฮะก็เป็นกุญแจแบบ keyless นะฮะประตูส่วนใหญ่นะฮะของรุ่นนี้นะฮะจะเป็นประตูดูดนะฮะถ้าเราแปะเข้าไปนี่เห็นไหมจะดูดทุกบานเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่ครับเวลาเปิดปิดนะฮะต้องควรระวังนิดนึงนะครับผมส่วนด้านนี้นะฮะข้างๆแก้มนะฮะก็จะเป็นตัวชาร์จไฟนะครับตัวนี้ระบบชาร์จไฟนะฮะก็ชาร์จได้ตั้งแต่นะฮะ30 นาที 1 ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะฮะเต็มนะฮะผมเดี๋ยวมีสายชาร์จให้เรียบร้อยครับอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันเลยครับเป็นระบบนะฮะไฮบริดนะครับผมหรือว่า plug-in hybrid นะฮะเครื่องยนต์เบนซินครับแรงม้า 252 แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์นะฮะ8 speed ครับผมคันนี้นะฮะหลายๆคนอยากจะถามว่าความประหยัดมีมากน้อยขนาดไหนความประหยัดผมบอกเลยนะฮะเพราะว่าตัวนี้ใช้ได้ตั้งแต่ระบบนะฮะชาร์จไฟบ้านนะฮะแล้วก็ระบบไฮบริดแล้วก็ระบบแบบน้ำมันผมเอาคร่าวๆระบบแบบน้ำมันดีกว่านะฮะระบบแบบน้ำมันเนี่ยไม่ต่ำแน่นอนครับ17 โลลิตรนะฮะให้คุณได้แน่นอนนะครับและเสริมทับเข้ามาอีกระบบไฮบริดนะฮะช่วยนะฮะให้คุณเนี่ยนะประหยัดเข้าไปอีกนะครับในขณะที่วิ่งเนี่ยมันก็จะสะสมพลังงานเข้าไปที่แบตเตอรี่ไฮบริดและอีกโหมดหนึ่งครับก็คือโหมดแบบชาร์จไฟบ้านวิ่งได้ไม่เกิน30 กิโลครับเป็นไงครับตัวเรื่องของคนในเมืองนะครับผมตัวนี้ผมมั่นใจว่านะฮะถูกใจแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาดูหัวนุ่งหัวน็อตครับไม่แกะไม่ถอดไม่มีขยับนะครับผมฝากระโปรงเดิมๆนะครับผมแผงกันชนวนความร้อนอยู่ครบแก้มไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับผมมาดูไฟหน้าครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบระบบ LED แล้วนะฮะ daylight อยู่ด้านบนนะครับผมไฟหน้านะครับไม่เหลืองนะฮะพวก daylight หรือว่าวงแหวนนะครับผมสีสันเต็มครับ park sensor นะฮะใช้งานได้ปกติครับเวลาเราสตาร์ทปุ๊บเนี่ยแผงกันพวกนี้นะฮะก็จะเปิดรับลมทันทีสภาพแบบนี้ขอขายก่อนสงกรานต์ครับขอขายแบบ ด่วนๆนะครับผม 1,599,000 ครับจัดไฟแนนซ์ได้1,800,000ครับตอนนี้ดอกเบี้ยถูกมากๆเลยนะฮะดอกเบี้ยนะ4 ปี 2.59 เองโอ้โหดอกเบี้ยนี่เป็นไงครับเราขอมาให้นะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะฮะรถหลักล้านขึ้นไปนะฮะดอกเบี้ยถูกๆแบบนี้4 ปีเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 เท่านั้นเองวันนี้พี่หึงลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ้วนชัวร์ครับพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์ครับพบกันอีกแล้วครับกับการรีวิวรถของอ้วนชัวร์วันนี้ผมมารีวิวกับเจ้า BM F10 ตัว 525D ปี 2012.2013 เลขไมล์เพียง 142,000 โลเท่านั้นเองเอามารีวิวกับราคาเพียง 999,000 บาทเท่านั้นเองมาดูออปชั่นกันดีกว่าในตัว BMW F10 ตัวนี้นะฮะกระจังหน้าของเขาใส่ชุดแต่ง M มาเรียบร้อยนะฮะกระจังหน้า 3 สี ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ชุดกันชนต่างๆของ M หมดเลยนะฮะล้อ M กันชน M นะฮะยางใหม่ 4 เส้นเลยนะฮะตัวนี้ยางปี 2020 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ detail ของตัวรถเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามาครบคันเลยกุญแจเป็น keyless 4 บานนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าออปชั่นเขาให้อะไรมาบ้างและแต่งเพิ่มเติมอะไรอีกหรือเปล่าไปดูนะครับมาดูในส่วนด้านในกันบ้างนะฮะเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 142,000 โลนะฮะพวงมาลัยของเขาเนี่ยหลังพวงมาลัยมี Paddle Shift มาให้ Multifunction มาให้ 2 ฝั่งซ้ายขวานะฮะขยับมาดูออปชั่นตรงกลางบ้างนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้นะฮะเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนเป็นจอระบบ Android มาให้เรียบร้อยนะฮะซึ่งตรงรุ่นนะฮะใช้งานควบคู่กับระบบ iDrive นะฮะตัวนี้นะฮะสามารถสั่งงานได้ด้วยระบบสัมผัสนะฮะอำนวยความสะดวกความทันสมัยของระบบมัลติมีเดียเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะฮะขยับมาดูระบบแอร์บ้างตัวนี้มีระบบแอร์แยก2ฝั่งซ้ายขวาเป็นระบบ Dual นะฮะปรับอุณหภูมิหรือว่าปรับความเย็นต่างๆแยก2ฝั่งซ้ายขวารุ่นนี้ก็จะมีเครื่องเล่น CD DVD ดูหนังฟังเพลงมาให้นะฮะในส่วนของระบบเกียร์ของเขานะฮะตรงนี้เป็นระบบเกียร์ไฟฟ้าไปเรียบร้อยแล้วฮะโหมดการขับขี่มีมาให้ทั้งหมด3ระดับเลยทีเดียวนะครับระบบ normal sport แล้วก็ sport plus นั่นเองส่วนระบบเบรกมือนี้ก็เป็นระบบเบรกมือไฟฟ้ามี auto hold มี park sensor เพิ่มความมั่นใจในการถอยจอดแล้วก็จอแสดงผลเนี่ยมีกล้องส่องหลังให้ด้วยเพิ่มวิสัยทัศน์หรือว่าเวลาการถอยการอะไรสำหรับใครหรือคุณผู้หญิงที่ขับรถไม่ชำนาญก็สามารถขับคันนี้แล้วเวลาจอดถอยเนี่ยนะฮะก็จะมีตัวแสดงสถานะให้ด้วยนะฮะมีเส้นกะระยะให้มาพร้อมเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนภายในนะฮะต้องบอกว่าคันนี้เป็นภายในครีมตัดคอนโซลดำความเรียบร้อยของตัวรถอยู่ในสภาพประมาณ 90% ซึ่งต้องบอกว่ารถคันนี้ เจ้านายผมใช้อยู่ผมบอกได้คำเดียวว่าคันไหนที่นายผมใช้อยู่รถคันนั้นนะฮะผ่านการดูแลการ maintenance ต่างๆการอะไรเช็คต่างๆเนี่ยมาเกือบ 100% เลยทีเดียวนะเหลือแค่ล้างทำความสะอาดขัดสีแค่นั้นเองนะฮะเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูภายนอกห้องเครื่องตัวถังรถกันว่าในตัวรถมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกันมาหรือเปล่าไปดูกันครับ มาดูในส่วนด้านท้ายของเขาบ้างนะฮะตัว 525D body ต่างๆก็คล้ายๆกับตัว 520D นะฮะไม่มีความแตกต่างช่องเก็บของสัมภาระเนี่ยของเขาค่อนข้างจุได้เยอะเลยทีเดียวนะฮะตัวรถเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อนะฮะเดิมตะเข็บเดิมจากโรงงานนะครับฝากระโปรงเดิมน็อตทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมทั้งหมดนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะฮะตรงนี้ก็มีมาให้ครบคันเลยนะฮะในส่วนด้านนอกของตัวรถมีชุดแต่งของเขาเนี่ยมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังชุดสเกิร์ตต่างๆท่อตะเลดทั้งเส้นเลยนะฮะ มีกล้องสองหลังมาให้นะฮะสีสันคันนี้สวยงามอาจจะต้องเก็บเล็กๆน้อยๆตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลให้ไม่มีปัญหาครับเรารับประกันตัว body ให้มากกว่าว่า body ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะส่วนการเก็บสีเก็บอะไรเดี๋ยวเราจะดูแลให้มาดูห้องเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ตัว 3,000 ดีเซลนะฮะเครื่องยนต์ 6 สูบตัวรถของเขาเนี่ยก็ด้านหน้าไม่มีการชนหนักเหมือนกันนะฮะฝากระโปรงเดิมน็อตเดิม ตะเข็บเดิมทุกอย่างคานหน้าเดิมนะฮะต้องบอกว่าการันตีให้ได้ 100% เลยทีเดียวนะครับ มาดูส่วนนะฮะช่วงล่างคันนี้อย่างที่บอกไปคันนี้ว่าเขาแต่งเติมเสริมช่วงล่างมาเกือบ 300,000 บาทเลยทีเดียวนะฮะเฉพาะช่วงล่างนะขับคันนี้ค่อนข้างขับดีมากๆเลยและวันนี้เอามาราคาพิเศษเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นเองกับเลขไมล์ 142,000 โลนะฮะใครที่สนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 082-856-0000 หรือ add ไลน์มาพูดคุยกันได้ครับที่ ADD 9999 ขอรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราหารถดีๆใหม่ๆสดๆมาให้ดูก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับดูคลิปกันแล้วนะครับผมราคาถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับผมโทรมาเลยครับเบอร์โทรขึ้นให้เรียบร้อยแล้วครับผมหรือจะ add ไลน์นะฮะมาคุยกันก็ได้มีรถเก่าจะ turn รถใหม่หรือจะให้ผมส่งไฟแนนซ์ไปจัดให้ที่บ้านและที่สำคัญครับผมสไลด์ส่งให้ฟรีด้วยนะครับผมเอาละครับถ้าใครชอบคลิปไหนก็รีบโทรด่วนๆเลย1คันในนี้ต้องเป็นของคุณแน่นอนวันนี้พี่อึ่งลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.